ดูรีวิวสามชั่วโมงค่ะ แล้วก็จองทำเลยค่ะ ตื่นมา อ้าว มีหน้าอกแล้วเหรอเนี่ย อะไรคือแบบ มันเหมือนจะไม่ใหญ่เลยนะ แต่พอผ่านไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง อุ๊ย ทำไมมันใหญ่จังเลย สวัสดีค่ะ ชื่อกิ๊กนะคะ อายุ สามสิบสอง ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ ตอนนี้ยกกระชับหน้าอกกับคุณหมอโอมี่มาแล้วนะคะ สิบสี่ วัน เป็นโมติว่าซิล สองร้อยหกสิบห้า ซีซีค่ะ มีลูกสามคนแล้วนะคะ แล้วทีนี้หน้าอกจะหย่อนคล้อยมากแล้ว เวลาเราใส่เสื้อในมันก็คือไม่ได้ทรง มันก็จะไปซ้ายทีขวาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจเป็นใส่เสื้อยืดดีกว่า ขาดความมั่นใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเซ็กซี่แล้วไม่สามารถแต่งได้ ไม่ไหวแล้วเลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ ก็คือ search ดูใน Facebook แล้วคลินิกนี้คือเด้งขึ้นมาก็คือกดเข้าไปดูรีวิว ก็ดูรีวิวแค่สามชั่วโมงค่ะ ก็เลยเห็นว่าเออสวยนะ แผลก็สวยแล้วคุณหมอก็รีวิวการผ่าตัดในห้องผ่าตัดหมดทุกอย่าง ก็เลยตัดสินใจจองเลยค่ะ คุณหมอก็บอกว่ามันหย่อนแบบหย่อนคล้อยมากเลยนะ แต่ก็คือไม่เกินความสามารถหมอหมอบอกว่าแบบชิลๆไว้เราก็โล่งใจมาแล้วเออคงจะต้องออกมาสวยมากเพราะหมอใช้เวลาในการวัดนานมาก แล้วก็คือคำนวณแบบให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ สิบสี่ วันคือสวยใส่ชุดอะไรก็คือมั่นใจมากเลยค่ะ ชอบมากเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบแต่งตัวอยู่แล้ว พอมีหน้าอกมาแล้วเวลาเราใส่ชุดที่เซ็กซี่เรามีเนินหน้าอกขึ้นมาค่ะ แล้วมันดูสวยและเซ็กซี่มากกว่าเดิมอีกค่ะ ภูมิใจแล้วก็ดีใจด้วยกับกับตัวเองที่แบบหน้าอกสวย ขอบคุณค่ะ คุณหมอโอมี่ที่ให้หน้าอกใหม่กับหนูค่ะ <laughs> ให้ร้อยเต็มเลยค่ะ ฝากถึงทุกคนที่จะมาทำที่คลินิกนะคะ อยากบอกว่าไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วออกมาสวยทุกคนนะคะ